นายกอนุทิน ยันสหรัฐไม่นำเรื่องระงับปฏิญญามาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้า ระหว่างไทยและสหรัฐ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกรณีที่นายนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวถึงการเจรจาภาษี การนำเข้าสินค้ากับสหรัฐอเมริกาว่า ไทยมีความผิดหวัง ท่าทีจากผู้แทนการค้าสหรัฐ ที่ขอระงับการเจรจากรอบข้อตกลงการค้าต่างตอบแทน ระหว่างไทยกับสหรัฐ เป็นการชั่วคราว และไทยยืนยันมาตลอดว่า เรื่องความมั่นคง และความปลอดภัย โดยเฉพาะประเด็นที่เป็นทวิภาคี ระหว่างไทยกับกัมพูชา ต้องแยกออกจากประเด็นการค้าเมื่อวานนี้ ล่าสุด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ช่วงเกือบตีสองที่ผ่านมาว่า ค่ำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นายอันวายิบาฮิม นายกมาเลเซีย และประธานอาเซียน โทรมาหา บอกว่าได้หารือกับทรัมป์อีกครั้ง และเห็นตรงกันกับจุดยืนของไทยว่า การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม เป็นประเด็นที่สำคัญ ในปฏิญญาที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกัน จึงขอให้ไทยเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุด เพราะมีความเป็นอันตรายต่อชีวิตคนของทั้งสองประเทศ ซึ่งทรัมป์ได้ฝากนายอันวาให้มาแจ้งกับไทยว่า สหรัฐจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้า ระหว่างไทยและสหรัฐที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ นายอนุทินย้ำว่า จดหมายจากผู้แทนการค้าสหรัฐ เรื่องการหยุดเจรจากับไทย ถูกพิมพ์ขึ้นก่อนที่ตนจะคุยโทรศัพท์กับทรัมป์เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ดังนั้นข้อมูลของตนจึงมีความเป็นปัจจุบันมากกว่า